เอาค่ะทุกคน เดี๋ยวให้น้องเคยปล่อยให้ อ๋อ ไปแล้วค่ะ ขึ้นดีมากค่ะ เอา หล่นไปแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ว่าสวยๆสิคะ เอาไม่ใหม่ค่ะ ว่าตรงๆค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาพบกันในช่อง ปลาหลี่ร้อยแปดอาชีพนะคะ ทุกคนวันนี้เราจะพามาเล่นว่าวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าฉะเชิงเทรานะคะ ดิฉันก็ได้กลับมาเที่ยวบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ วันนี้ก็เลยพาว่าวมาสองตัวนะคะ ให้อ่า ให้หลานๆคนสวยค่ะ นี่ค่ะ น้องมะลิโบกมือเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อ่าเก่งมาก วันนี้นะคะ เราจะมาปล่อยว่าวจุฬานะคะ อันนี้ว่าวจุฬานี่ของใครของของมะลิ อันนี้ว่าวนกนี่เป็นของยูริ อ่า
ใหญ่
เดี๋ยวเราจะมาลองปล่อยกันดูนะคะ อ่าที่จังหวัดสงขลานะคะ ตอนนี้ลมว่าวก็ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เลย พามาเล่นกันที่นี่ค่ะ
สกี
นี่คือเขื่อนสียัดพัฒนาใช่ไหมคะ
ลมปัดไปไหนวะ
เขื่อนฮะ
ของหนู
เขื่อนสียัด
ของหนู
เขื่อนสีเออเขื่อนเก็บน้ำสียัดนะคะ ทุกคน วันนี้
ลมไปวังไหนวะ ลมไปไหนวะ
เรามาเล่นว่าวกันค่ะ
ลมไปไหนวะ
เดี๋ยวปล่อยตัวสีแดงก่อนนะคะ ปล่อยตัวสีแดงก่อน ลองดูก่อนเดี๋ยวก็รู้ว่าลมอยู่ทางไหนนะคะ ลมเปลี่ยนทิศแล้วนะคะ
เปลี่ยนพิษไปทางที่อื่นแล้วนะคะ มันกลายเป็น
เอาใครปล่อยว่าวเป็นบ้าง
อืม
<laughs>
ก็ปล่อยไปเป็นธรรมชาติ
ใครปล่อย
แล้วก็วิ่งอ่ะเหรอเออวิ่งปึ้งปึ้ง
อ่า เดี๋ยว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 ลุงหลีปล่อยให้ดูก่อน
อุ้ยหนูกลัว กลัวหน้าแหบหนูไม่หนูกลัวห้าหน้าแหบ
ลมไปไหนวะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนนะคะ
หนูจะกลัวเล่นน้ำถูกกันไม่ได้
ลมไปไหนวะ
เขื่อนสียัดค่ะ เราอยู่ที่ท้ายเขื่อนนะคะ
น้องดึงจะเลยเลยเลยลมก่อน ลงไปทางวันนึงไปก่อน ลมไปไหนวะ
ต้องไปเล่นข้างบนไหมพี่ เออไป
ไปเดี๋ยวลองเลขก่อนนะลมไปไหน นี่ลงไปนี่นะ อยู่ว่าลงไปทางนี้นะ
ลมไปทางนี้พี่ก็ต้องไปเปิดตรงนู้น ป่ามันก็
ไอ้ย่างก่อนย่างก่อน
ไป มาเล่นว่าวกินลมนะคะ ไปเลยลองไปปล่อยตรงนู้นดิ
ฮะ
เดินไปตรงนู้น
นี่ที่ว่าลมอยู่ตอนนี้
ไหนอะ
อยากไปตรงไปตรง นี่อืม
แล้วก็พี่ก็เดินไปนู่นสิ เดี๋ยวเราหาทิศทางลมก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว มาปล่อยว่าวเล่นกันค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวฉันจะปล่อยเอง ผูกไว้ได้ไหม
ลองเล่นก่อนเดี๋ยว เล่นก่อนนะลมไปไหน
ลมไม่ค่อยดีนะคะทุกคน
ไม่ได้เนี่ยว่ะ
แล้วทำไง ให้ดูวิวนะคะ อันนี้คือเขื่อนบ้านดิฉันนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เรามาเล่นกันที่เขื่อนสียัดจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อำเภอท่าตะเกียบตำบลท่าตะเกียบ มาเล่นว่าวกันค่ะ
เดี๋ยวต้อง ต้องปล่อยยาวเลยดิปล่อยวักเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ลองยาวเลยลมมันอยู่มัน ก็ลมนี้มันไม่มีลมเนี่ยอยู่
จะลองปล่อยอีกรอบนะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนลมดีอยู่ อู้ลมดีอยู่นะ แต่ลมมันแบบไม่ใช่ลมว่าวอ่ะทุกคน ลมเย็นๆแต่ไม่ใช่ลมว่าวนะตอนนี้กองเชียร์นะคะกองเชียร์โบกมือหน่อยค่ะ ค่ะกองเชียร์ ผูกได้ไหมแล้วปล่อยตัวสีฟ้า ลมดีอยู่นะคะทุกคน ลมถือว่าดีมากเลยนะคะขึ้นตอนนี้ขึ้นดีมากแล้วค่ะทุกคนพาหลักแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ลีจะผูกไว้นะคะพี่ลีกำลังผูกไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวสีเหลืองอีกตัวหนึ่งนะคะ พี่ พี่ เอาให้เด็กๆถือแล้วพี่ก็ไปปล่อยเสียสีฟ้าอีกตัวหนึ่งนะ อายุริบ โอ้ย ลงไป โอ้ย ลม ฮะ เออ พี่ผูกไว้เลย แล้วไปเอาตัวสีฟ้าแต่เดียว เออ ไม่ให้มันลง อย่าให้มันลงน้ำอ่ะ ดึงเข้าไปอีก ทุกคนตอนนี้มันก็ หล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะ จะปล่อยอีกรอบหนึ่ง ลมแรงมากค่ะตอนนี้ เออ ลมเย็นๆนะคะทุกคน ลม ลมสบายๆค่ะ แต่ว่า แรงนะคะสำหรับการเล่นว่าว เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ เมื่อกี้ลงหัวทิ่มเลยนะทุกคน เนี่ย ลงหัวทิ่มเลยพี่หลีก็กำลังจะ วิ่งมา ปล่อยอีกรอบนึงนะคะทุกคน พี่ขับรถมานี่ก็ได้ <coughs> ทุกคนดิฉันก็มา บ้านนะคะ มาเล่นว่าวกับครอบครัวค่ะ เนี่ย ตอนนี้ขึ้นดีแล้วนะคะเอาขึ้นผ่าหลักแล้วค่ะทุกคน ยาขึ้นดีจัง ขึ้นดีจัง มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปล่อยว่าวจุฬากัน เอานึกว่า ขึ้นไปแล้วค่ะ โอ้ โอ้ควันโอ้โอ้เอาไหมค่ะ ให้พี่หลีแต่งก่อนนะคะ ตอนนี้พี่หลีก็ได้ปล่อยว่าวจุฬาไปแล้วนะคะทุกคนก็เต้งแหน่งเต้งแหน่งนะคะ แต่ว่าตัวสีแดงนี่ขึ้นดีมากค่ะ ว่าวนก เดี๋ยวลองปล่อยใหม่อีกนะคะ
วิ่งนิดนึงนะ ดึงไปหลังนิดนึง
ให้น้อง ให้น้องเขยชักให้ดูนะคะ โอ้ มันไม่ขึ้นอ่ะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่
น้องย่อยไป
เอาแล้วไหม
ไปไปหลังไปหลังนิดนึง ถอยไปหลังได้แล้วถอยไปเลยถอยไปเลย
ทำไมมันไม่ขึ้นนะ ตัวสีแดงขึ้นดีนะคะ ตัว ตัวนี้ทำท่าขึ้นยาก เอาค่ะทุกคน เดี๋ยวให้น้องเคยปล่อยให้ อ๋อ ไปแล้วค่ะ ขึ้นดีมากค่ะ เอา หล่นไปแล้ว แต่ว่านกตัวสีแดงขึ้นดีมากค่ะ ตอนนี้ลมว่าวก็หมดแล้วนะคะ ว่าวของเราก็ร่วงหล่นหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ
จอดมาแล้ว
จอดหมดแล้วค่ะ
แล้วแล้วบ้าหนูอ่ะ
นึกว่าหนูนึกว่าหนูไม่เอาเลย
นี่คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศการเล่นว่าวนิดนึงนะคะ ตอนนี้ลมว่าวก็ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ จะหกโมงแล้ว ลมก็ไม่มีแล้วค่ะ ไปเลย